สรุปปริศนาสุดท้ายแล้วตรง 99 สำนักดัง สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะสรุปเรื่องราวนะครับปริศนาที่คนค้นหามากที่สุดนะครับเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยนะครับปริศนา นะครับอันดับแรกก็คือปริศนาวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ เป็นปริศนาที่โด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับปริศนาใบนี้นะฮะ ก็ถือว่าออกข่าวทีวีช่องเขียวมากที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตามที่ผมจะนำมาสรุปก็คือนะครับเป็น ขอแยกออกเป็นนะครับเป็น ส่วนด้านหน้านะครับและก็ด้านท้ายนะครับ ด้านหน้านะครับ คำปริศนาก็คือ หงส์กับช้าง5ตัวนะครับขึ้นบน นะครับสรุปตัวเลขก็คือ5 3 2 2 3 5นะครับส่วนนะครับด้านล่างนะครับก็คือเสือ3ตัวนะครับ6หัวลงล่างสรุปตัวเลขก็คือ2 3 6 6 3 2นะครับ ต่อมานะครับมาดู ส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็จะมี คำปริศนาคล้ายๆกับตัวเลขนะครับก็คือ มองดูนะครับก็เหมือนกับ6 5 9นะครับแล้วก็5 9 5 9นะครับในส่วนของ อีกส่วนของปริศนากับตัวเลขนะครับก็คือ6 3 3 6 6 3 0นะครับ ต่อมานะครับมาดูปริศนาภูเขาสูงกันบ้างนะครับ สำหรับปริศนานะครับวัดภูกระแตนะครับก็ถือว่า เข้านะครับบ่อยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม อยู่ที่นะครับวัดภูกระแตนะครับตอนนี้นะครับก็มีโครงการนะครับการสร้างพญานาคนะครับก็ ท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับก็เข้าไปที่วัดนะครับไป ร่วมนะครับทำบุญหรือนะครับ ในการเช่าวัตถุมงคลนะครับที่นั่นก็มีให้เช่านะครับ ปริศนานะครับก็ให้มาคำว่าเหมือนกับตัวเลข6แล้วก็2นะครับแล้วก็6แล้วก็2นะครับแล้วก็9นะครับก็สรุป นะครับออกมาเป็นตัวเลขนะครับก็คือ62นะครับ6 2 9 2 6 9 2 6 0 1 1 0นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขอยู่ในแนวระดับที่เยี่ยมเลยนะครับก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่น่าจับตาอีกสำนักหนึ่งนะครับก็ถือว่าเข้าติดๆนะครับก็เลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับมาดูปริศนานะครับของพระอาจารย์ชัยชนะนะครับก็ถือว่า เป็นปริศนาเก่าแก่นะครับแล้วก็มีการ สืบทอดกันมาตั้งแต่ช้านานนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้คำว่าเข้า3ปีนะครับก็ถือว่า แม่นนะครับสำหรับปริศนาที่ วัดใหม่ชัยชนะนะครับท่านผู้ชมของพระอาจารย์ชัยชนะนั่นเองนะท่านผู้ชม เมื่อนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะก็มีงานนะครับที่นั่นก็คือการ นะครับนำรูปของหลวงปู่แม่นนะครับมาประดิษฐ์ที่นั่นนะครับ ก็สรุปนะครับของปริศนานี้ออกมานะฮะท่านผู้ชม ก็คือ 6 2 9 7 3 9 2 6 7 9 9 3 1 1 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับ แล้วก็ จะแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เป็นเศรษฐีใหม่ ของเมืองไทยในวันนี้นะครับ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ